ห้า สิ่งที่ทำแล้วมีแต่คนทักว่าผิวเนียนสวยขึ้น ข้อแรกหมั่นสครับขัดผิวเพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวกาย อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สอง อาบน้ำในอุณหภูมิที่ปกติไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป การอาบน้ำร้อนจะทำให้เกิดผดผื่นขึ้นได้ หรือทำให้ผิวของเราแห้งได้ ถ้าผิวของเราแห้งก็จะเกิดริ้วรอยเหี่ยวง่าย แล้วก็คล้ำง่ายได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอาบน้ำอุณหภูมิปกติดีที่สุดจ้า โดยเฉพาะผิวหน้าให้ล้างน้ำด้วยอุณหภูมิปกติเลย ห้ามใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนล้างหน้าเด็ดขาดนะ สาม การโกนขนหรือการกำจัดขนไม่ว่าจะบริเวณผิวหน้าหรือผิวตัวก็จะทำให้ผิวของเราดูใสขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ถ้ากำจัดขนถาวรไปเลย ก็จะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนแล้วก็รูขุมขนแลดูกระชับได้ด้วย ที่สำคัญห้ามลืมทาครีมกันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน เพราะแม้กระทั่งตอนกลางคืนก็ยังมีแสงหลอดไฟ ที่มันมีแสงสีฟ้าที่ทำร้ายผิวเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อาบน้ำแล้วนอน ถ้าเราจะออกบ้านไปไหน ให้ทาครีมกันแดดทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะ และถ้าต้องออกแสงแดดจัดๆ ครีมกันแดดอย่างเดียวก็เอาไม่อยู่ ก็ต้องใส่เสื้อคลุม มีกางร่มด้วย เพราะป้องกันรังสี ยู วี ที่มันอันตรายเหลือเกินที่มันทำร้ายผิวเรา เพราะฉะนั้นปกป้องทั้งทาครีมกันแดด ใส่เสื้อคลุมหรือร่มช่วย หลบอยู่ในร่มให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อปกป้องผิวของเรา และตอนกลางคืน หมั่นทาครีมบำรุงหรือมาร์คบำรุงผิวอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว เพิ่มเกราะป้องกันผิวให้กับเรา แบบนี้ก็จะทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดีขึ้นได้นะ
หน้าใสไร้สิวราคาจิ๋วนักศึกษา รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดจุดนี้นะ